อ่ะเชิญครับเชิญ
ไลฟ์สองที่มันโชว์อันนี้
นี่
สามสิบนาทีกดใหม่
รุ่นใจดี
เชิญ
โชว์ไรนะ
โอ้ my god
ดีวาสกิลจุดสูงสุดกับอาเชีย
โหด พระเจ้า
ก็
โชว์ให้ดูเลย
ไม่เห็น
หลับตา
ปิดตาแล้วไม่เห็น
ก็
หยิบโลก
รู้สึกว่า
อ่า
หาที่ตัวเองว่าเป็นที่
เอฟอาร์ซะด้วย
เราไป
เราจะไปสู้ไหวได้ยังไง
ไหวได้คีได้คีคีไงโอ้จบแล้ว
โอเค สาธุเพียงเพียงเพียง
โอ้ย
นี่พึ่งดวงซะเลย
คุณทำอะไรผิดพลาดไป
เราสู้ธรรมดาไม่ก็สู้ด้วยความมูดี
อืม แต่เชื่อมั่นในดวงหัวกอง
ตัดเลย
ตัวครับ ทิ้ง ได้ จัว
สับแม่งไปเรื่อยๆ พอเขาจะพัก ตัวหน้าหาออเดอร์
ต่อเลยด้วย
สิบสามครับ
รับเลย
เช็ครอครับพาแวน
อ่ะคีพลัง ผ่านเนาะ
ผ่านเลยครับ
จั่ว
เอาขึ้นมือที่ไม่ได้ดีกัน
ใจ
เป็นอะไร
ทิ้งเลยเหรอ
ไม่เป็นไรเลย
เล่นไปสิ รอบชิงนะเข้ารอบชิงเลยนะ
เขาจะรู้ไหมว่าลงมาจากสายล่าง
ก็ดี
ก็ดีไงคุณเล่นเยอะแต่ว่าคุณเก่งไง อ่ะลงจากมือโซบัสหนึ่ง
คุณเจอคุณเจอล็อกชมพูใหม่มาเจอตุ๊กตามาเจอแฮร์รี่มาด้วยใช่ไหม
ใช่
เออเจอเรื่องหลายอย่าง
ก็กินได้
หยิบเดดบูทหรือจับอาวุธอย่างละใบได้ใบหนึ่งจะขึ้นมือใบหนึ่งจะลงหลุมแล้วหยิบใบเดียว
ผมก็เลยเหมือนว่า
ใบนี้จะขึ้นมือ
ทราบ
โอ้
เอ๊ะ
โอ้ย
นะครับ
นี่ก็มีนี่ก็มี
ไม่นะ
ครับแต่
พี่แม่งแข่งย่อยไม่เคยเข้ารอบชิงเลยกลัวเลย ตลอดเลย
ลงจากมือจากสามจี้ทิ้งโลกตัวสอง
เข้าในแข่งใหญ่
ไปครับหนึ่งโมเลยเจโดนเจติดไปครับ
คุณต้องเสียสองชิงสยามนี้เลย
หายใจไม่ออก <laughs> หายใจไม่ออกเลยมาสามเลย
อันนี้ตัดห้าพันให้ตัวเองเนี่ยกดทิกไปละ
ดีนะตรงหน้าคุณไม่ใช่
อะไรพี่
อันดับสอง คนนั้นคุณหายใจไม่ออกได้เลยนะ
หมื่น
ถ้าตกไม่หยุดสักเลนโอเค
จะออกสิบแปดจะออกยี่สิบสาม
ขาดครับ
ลงไป
สิบแปด
ถ้าลงในที่ไม่ใช่บ้าน
ปล่อย
เพราะว่าควันหน้าหมื่น
ระยะหนึ่งตัว
อืม
นี่คลิไม่ช่วยเลย
ตัวหนึ่ง แล้วก็เลือก
จะออกอยู่ที่สิบแปดห้าสามสาม
ไม่เกินแบบ
ถอยซะเลย
ขยับ
ผ่านเลย
เด็กก็ลงแวนเป็นสิบสองต้องสาม
ตัว ทิ้งเลยครับไลท์ โดนไลท์ทับ
เอา
เด้งเดียหรือมือเข้าโซจอหนึ่งครับ
อ๋อมันเลียก็ได้เหรอ
ใช่
เพิ่งรู้เลย
เก็บตัวก็
อืมจี้เป็นหก สิบห้าออกข้างนี้ครับ
หมื่นห้าเป็นผมเลยใช่ถ้าเราเคยหนึ่งหมื่นสี่แปดที่
เลี้ยวข้างด้วยนะครับฝั่งนู้น
ใช่ สกิล
พี่เจ
สกิลตีเสร็จต้อง
ไอ้เทคที่ให้
ดูมันจังฝั่งนู้น
มีมีว่า ไม่
เทค
บุกดีไทยจะหายใช่ไหมสองลบสาม
ก็เลยเรา
ยี่สิบสองสูงกว่า
คิดกับ อันนี้ยี่สิบห้าลูก
โอเคครับ
ว่าถ้าเอาพี่เปรียบเทียบเคสง่าย
ยังอยู่
ใช่ครับโอเคผ่านเลยครับ
แต่ว่าที่ให้คิดว่า
หน้าวัดเนาะ
ถ้าที่ให้คิดว่าดี
จั่ว
คิดว่าดีคงแกเรื่องไปเลย เพราะว่าดูเสียความสามารถ
แปดไม่แต่ว่าเรียนที่เราให้
คือเรื่องนั้นคือพวกไว้
เรียนเรียนที่เราชี้ให้ก็เอาเรียนเลยนะ
ทิ้ง
เขียนให้จ้าทำไมผม
ไม่ตีไม่
คิว
ทำไมมีอะไร
ไม่ไม่
สองครับวนเหยียบไปสามซีดีหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่
โม่อาวุธสองไปชื่อต่างกัน
ไม่
อ๋อโอเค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 
มันมันมีมันมีตัวนึงเกอินหมื่น
อันนี้ตอนลุกขออีกฝ่ายสามไหมครับ
ขออีกฝ่ายสาม
ห้านะ
โอเค
ซึ่งผมไม่ชัวร์
เป็นใหญ่ตัวแน่สองกัน
ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย มันยืนหมื่นห้าครั้ง
บอกว่าออโต้มันคือเสียในคอร์ออโต้ก็คือก็คืออะไร
โม่เป็นดาบกับ ขวาน
สี่ใบ
เฮ้ย เฮ้ย หยอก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 
เออมันต้องมาตอนท้ายแล้วสิ
ไม่ถือเรื่องดีว่าลงเรื่องเดินไป
ไปแล้วจะไม่ตัวนี้
โอเคครับ
ไป
สองใบนี้ลงหลุม
เพิ่งรู้ว่ามีอยู่สองร้อยโอเคไม่ได้
ออกมาไม่ได้
ไม่ผมเพิ่งรู้ว่ามันมีอยู่ในที่สองร้อย
เอาเหรอ
จริง
อะไรอ่ะ
จะสวมใส่อาวุธจากหลุมได้หนึ่งใบ
อยู่เรียกก็โง่
อย่างนั้นเลย
ก็ให้กูนะห้าเดียวเออเรียกก็ไม่กูแล้ว
ไม่ให้
ดีใจแล้ว
อยู่เรียกโง่ เพิ่งรู้ว่ามีอยู่สองร้อยเอง
เขา
อ่ะยัด
เรียกใจกัน
ตัวอาวุธใบหนึ่งได้หรือว่า
นั่น
โวเดส
ที่ดูเป็นคนที่ไหนใช่
ก็เป็นยังไงแบบ
เออออกมาเหมือนหน้า ตัวดีๆไป
ที่เนี่ยที่เสียดายที่เสีย
บังไม่ได้
คือแบบว่าเยอะเลย
ที่มันเข้าสู่
สิบสาม
เนี่ยเนี่ยตัวเล็กแต่ดูจาก
ติดอาวุธหนึ่งใบจากหลุม
ไม่รู้แหละสิบสามเลยพี่
เชียร์หน้าห้าพัน
โอเคครับ
เอาไปแล้วห้าบาท
สกิลแวนชาร์จหนึ่งที่โดนแปะอาวุธ
ลงมาได้
เอาเลย ครับผม แต่ไม่เก่ง
กดเลยไหมคิดก่อน
เออไม่เก่ง
หายใจไม่ออกแล้วตอนนี้
ยังไม่โดด
ไปเลย
อยาก
แข่งก็ทุกวันพุธกว่าโอเคนะสนุกดี
โห
หยิบโอเวอร์เดน
โหดมาก
นี่เป็นเจนที่ว่าแข่งก็ทุกวันพุธ
ที่แวน
ก็มา
ก็
ถอดโซ่สองกวาดหน้าหมดบวกที่หนึ่งกวาดไม่ได้สักใบจวน
โอ้ย
โอเคครับ
เราจะคิดแล้วก็ปั๊บ
ห้าเวน
นี่ หมื่นหมื่นห้าสองหมื่นสามหมื่นห้า
ไปจากหมู่
เอ่อเมื่อดีเด็ดแล้วมีเป็นมีแต่ว่าโซบ้านหนึ่งดีไทยเอาหลุมมือมายัดโตถ้าเอาแบบ
แต่เป็นขวาน รอบนี้กดสกิลแวนเลย ชาร์จหนึ่งที่ เป็นหลุมไปหนึ่งเป็นหนึ่งต่ำกว่า คิดมูล
เนี่ยเรียบร้อย
เซนดี้ เห็นคนโดดโดดตามคนนี้โดดลงหลังวันจากสกิล
ก็เด็ก
ไงหนึ่ง
โอเคครับ
เราเริ่มหนัก เดียวกันเลย เราเลยเลย ครับ
ทำยังไงดีคิดก่อน
อ่านี่มานี่ไป
เด็กโลไหล
บัตเทิลเลย
แบ่ง
หมื่นสาม
ทุกตัว
อันนี้เชียร์หน้าห้าพันเลย
บวกมือบวกมือบวกมือ
อืมข้างนี้รวมบูธเท่าไหร่ครับ
อันนี้จะออกอยู่ที่สิบแปดสองสาม
เดี๋ยวขอแวนด้วยไม่แวนเลยเนี่ย
ต่อที่เหรอ
แวนจะปัดเพิ่มอีกสองหมื่น อันนี้จะเป็นบูทลงเป็นหมื่นหมื่นสองสามสามสามสี่สิบสาม
โอ้
แวนสี่สิบสามสองที่ขอการจากมือสองใบ
ที่
แต่ยังกดบวกใบไม่ได้
กาดซินดี้ครับ
นี่ แวนไปเชียร์เพิ่มสองหมื่น
ไปเลย
เจ็ดสองใบ
โอ้
ไม่มีไม่มี
เอะ
สองแนม
บอสบอส
เป็นตัวที่
วิ่งเลย
มีตัวบ้าน
สวยมากเลย
สิบแปดห้าสองสาม
สองสามสองห้าครับ
สองเข้าไปเดียว
เอานี้นะ
เข้าเอ็นเฟสสกิล
อ๋ออันนี้ไม่ได้อันนี้ของรักเครื่องไหนไม่ได้ซอง
แปะหนึ่งเข้าโซ่แปะจากหลุมเมื่อแปะจน
คิวเท่าไหร่
ผ่านเลย
ได้หรอวะ
ตัว
ใช่งั้นขายไปเอาอ่ะ
ดาบยังไม่ถอดเพราะยังไม่ได้บวกไหน
โอเคครับ
แค่นี้
อ่าบาร์ชุบเกตไหนได้บ้างครับ
ขายได้สี่ใบนะ
หนึ่งต่ำกว่าอะไรก็ได้ถ้าชุบเป็นไวลอดจะได้ทอนเลย
โอเคครับ
เอาเลยเอาเลยอันนี้ถามเลยเนี่ย
ทิ้ง
ถาม
ได้
ดูหน่อย
คนนี้ครับอ๋อเดี๋ยวชาร์จี้ก่อนโดนแล้วครับจี้สามตัว
ห้าเลย
อ่า
เข้ากับที่แบบ
ไป นี่
เหลว
นี่ เอามือเลยเดี๋ยวไป
อันนี้บวกห้าพัน
โอเวอร์ทิกเกอร์
โอเค
ขอเคาน์เตอร์สัก เออตั้งด้วยตั้งด้วยตั้งเลย
นี่ นี่ นี่
ร้อย
บวกตัวห้าพัน
เข้าไป
อยากเลี้ยวข้างแต่มันแบบนึงนะ
ร้านแต่ร้านแต่ร้าน
เป็นสิ เป็นคำถาม อ่ะรู้ว่าจะตายกับข้างด้วย
เสีย
สิบห้าข้างครับ
ห้าห้า ใช่ครับ
โอเค อันนี้สิบสามยี่สิบเอ็ดสามเอ็ดแวนครับ
สี่ แวนร้อยล้านหนึ่ง ต่อ
แวนจะออกอยู่ที่
ไม่มีเลย
อ่าเดี๋ยวคนนี้พอโดนสูบจะปัดแถวหน้าห้าพันด้วยครับ
ห้าพันจะเป็นสิบแปดสิบแปดยี่สิบแปดสามสิบสามได้ แวนดอกแรกจะเป็นที่เดียว
ใช่ ไม่มีขอสองใบด้วย
ทิ้งหน้าไว้ แล้วก็มันโดดลงมา
ถอน
โล
สามสาม
โลเป็นสามสาม
กิโล
โอเคครับ อ่าแวนตี้โดเรมอนครับเคาน์เตอร์บาร์งัดบวกหมื่น
แวนร้อยล้านเอง
แล้วก็แวนจี้สาม สูบสองครับ คนนี้ปัดแถวหน้าห้าพันคนนี้เป็นสองหมื่นอ่าปัดห้าพันไป
แต่ที่ร้านเราไม่มี แต่ไม่ต้องล้างเลย
แวนสูบสองตัวบวกหมื่นครับ โอเค
ตัวไปกี่
คนนี้หายแดมหนึ่งแล้วก็ตัวหนึ่งครับ
สองสาม
เป็นสิบสามยี่แปดครับสามได้
รับเลย
เช็คอุ้ย
โอเวอร์ทิกเกอร์ให้ใคร
ล้านแวนครับแล้วก็คนนี้บอกอีกหมื่น ตัวหนึ่ง เช็ค บอร์ดครับ
แต้มเดียว
ใช่
นี่มันกัดเท้า
เคาน์เตอร์บาร์ครับงัดเลยแวนแล้วก็ตีกรอบครับร้อยล้านหนึ่งใบสองคลิก
รับเลย
แต่ตัวนี้ปัดห้าพันต่อตีด้วย เช็คไม่มีครับ
สองแหลม
ใช่
เป็นหน้าเพจก็พีพี
คนนี้
รับเลย
สิบแปดสิบแปดสิบแปดบวกสามหมื่นสี่แปดห้าหมื่นสามครับ
ห้าสิบสาม สามสิบสามสี่สิบแปด เมื่อกี้ไปทำ
มือสามหก
มันมีบัฟโอเวอร์ทิกเกอร์สองหมื่นด้วยนะ
เจ็ดแปดครับ
นับยัง
อ๋อเราบัฟแค่ตัวเดียวเป็นหกสิบสามครับ <laughs> โทษโทษครับ
เป็นหกสิบสาม
ลืมว่ามันปัดตัวหลังด้วย
เพราะมันจะบวกคอลัมน์ละหมื่น
ใช่เมื่อกี้ไปบวกแค่ตัวนี้
หกสิบสาม อันนี้จะเป็นสามสิบสามสี่สิบแปด
หมื่นสองหมื่นสี่สองสามหมื่นเอ้ย
หกสิบสามชน จิ้ม
สองหมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นเอ็กลุกห้าหมื่นสอง
โอเค ผ่านเลยครับ มือแปดใบโอ้เสียง
ใบ
เสียงว่านี่ขนาดโอเวอร์ช่วยแล้ว
อ่ะก็เธอเข้าสามที่ก่อนจน
มันต้องเป็นโอเวอร์อื่นอ่ะถือเก่ง
เซโซน่าจน อ่ะหน้าปัดหมื่นกับเปิด ทำยังไงดีคิดก่อน อืมยากจัง โอ้ อืมได้ มีโอกาสจะไม่ตายแต่พอรับได้อยู่โอเวอร์ไปแล้ว ลงจากมือสามที่ ทิ้งอาวุธทิ้งดาบจั่วสองตัวเองเพิ่มห้าพัน
สามแปด สามแปด
อย่าลืมวิชเฟลนะ
ยัดหนึ่ง
เดี๋ยวเราต้องใช้สีสายรุ้งให้มันมองเห็น
ปีรัฐบาลเสร็จแล้วก็บอกว่า มานั่งไว้ห้า
ห้ายับ
ยี่สิบสาม
เล่นกับเชนดูไปดู
ยี่สิบสามยี่สิบแปดยี่สิบแปด
เชนมาเทสกับเบียร์นะ
อ่ะครับหยิบอาวุธมา ก็หยิบกระบอง
เทสกับเบียร์ เรื่องเรื่องนอกเรื่องใน นอกมืด
ตอนนี้ยังไม่ได้มีการแปะอาวุธในคืนนี้แต่ว่าแปะอยู่สองใบสกิลแวนโซบะสองยิงมา
โอ้
ชื่อ
กบขี้หนึ่ง
นี่อย่าบอกว่าชื่ออีกเหรอ
สามหมื่นเวน
เชน
ชื่อชื่อชื่อไปนะ สาวเคไปแล้วชื่อ
สอง
อ่ะเมื่อลงอย่างมือดูกองห้าใบ โม่วุฒหรือว่าเดดวุฒใบหนึ่ง โม่ทิ้งหมด
ยังไม่เกิด
แต่กอง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ห้าเลย
ครับเพิ่มแปดได้
เห็นมาลง
ดูหน่อย
ไม่ได้
สงายได้มือแปดใบ กระโดด หนึ่ง ซี บี
ได้อยู่ ดีมาก ดีมาก
มือยักษ์สกิลแวน
เริ่มหลัง คือไม่ใช่
เชียร์ห้าพัน
ของที่ตัวจริงเชื่อมมือมาแล้ว เป็นไงบ้างเชื่อมือเล่นมา
กดแวนไปแล้วชุบเลยไหม
ดีครับ ใหญ่ แต่ว่า
ใช่คือคนนี้
ถ้าเจอหรือว่าเจอไม่
อ๋อชุบได้เลย อ่ะสกิลแวนครับเราแปะวุฒชั้นหนึ่งที่
โอเคครับ
โดดหนึ่งต่ำกว่าจากหลุมได้ใบหนึ่ง
ไม่ยัง
อ่ะโดดเป็นทิ้งมูล
ได้ใบที่ได้สองใบนี่จากสองหนึ่งที่เพียแบบไอ้
อ่ะสกิลซินดี้ทิ้งมูลโดดจากสกิลแวน
ที่เนี่ยเจอ
โดดตาม
แต่ว่าราคาปล่อยเช่าจะอัพขึ้นอีกนะ
ใช่ อะไรที่ แบบมัน ผมว่าสี่
โอเดน
คือเด็กอย่างที่ว่าพี่ตอนนี้ปล่อยเช่าขึ้นแน่ว่าน่าจะราคาอัพตามขึ้น
ซีบีหนึ่ง
เด็กอาจจะขึ้นมาขึ้น
มีใบเดียวไปเลย
ร้อย
ใช่
เชียร์นะเพิ่มห้าพันเป็นปรับสองหมื่น
แต่ถ้าว่าปีระบบงานที่
โอเคครับ
คือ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 
เป็นแวนตอนนี้สามยี่สิบสาม
เล่นจากมือ เวลาแวนตีขอกัดสองไป
จะได้
โอเค
เฉยๆว่า
ไป
แต่ไม่โอเคที่แบบว่า ใช่แล้วคือพันห้าพันห้าอันนี้ประมาณพันห้า
ไปเรียน
โอเคมาเทิร์นเลย
ตามหลัก ไม่หมดเลย
อ่ะฝั่งนี้ออก
ขอให้ดูดีมากเลยบอกเอาไปแล้วไม่สวยนะ
เรดบูท ของเวลอดปัดหน้าเพิ่มหมื่น มันจะออกอยู่ที่สิบแปดสองสามสามสามสี่สิบสามห้าสิบสาม
ปล่อยเลยครับ
เที่ยโอเดอร์
ก็
แอะบอส
แวนออกครับ
เกลี้ยงเลยสองเม็ดสามเม็ด
เชียร์อีกสองหมื่น
แค่นั้น
อ่า
ขอโอกาสจากมือขอสองใบให้นับไหม
อัน อันนี้กาสองใบครับแล้วก็อันนี้คอร์ส
ขอตอนนี้มือเหลือกี่ใบ
เมื่อเหลือ ห้าใบ
ทำไมมันเก่งขนาดนี้
อ่ะสามใบนะ
โอเคครับ
ตั้งเคาน์เตอร์ให้
เงินนี้แพ็คห้าบาทมันมีมันมีเครื่องข้างในเหมือนกับมาม่าครับเลย
เข้าเลย
อ่ะฟอนต์หน้าบนอีกหนึ่ง
โห
ได้สอง
อันนี้มันลงตัวยักษ์ห้าไป
อ่ะโอเวอร์ครับร้อยล้านโอ้โหแฟนจะงัดจวน ได้สามครับดอครับอัดให้ข้างนี้
ตอนแรกว่าจะกินข้าว
คือ
อ่ะยังไม่กดนะ
ว่าปกติพี่กินมีข้าวพี่
ร้อยล้านครับสองที่สามได้ขอสองกลับ
กินข้าวไหม
ต่อยเลยครับ
อ่ะสามได้ครับ
ต่อยเลย
ไม่มี ไม่มี อ่ะคิวครับพลังข้างนี้
มีหลักมี
ตายแล้วครับ โห
เกมจบเร็วมาก
ไม่ได้โอเวอร์ก็ระเบิดอยู่ดีเมื่อกี้มือเหลือแค่นี้แล้ว ขอบคุณครับ
ไหม
ไม่ไหวแล้ว